เวลาประมาณ เก้าโมงครึ่งของวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สถานีตำรวจภูธรตำบลป่ากอดำ อำเภอแม่ลาว จังหวัดเชียงราย ได้รับโทรศัพท์แจ้งเหตุฉุกเฉินด้วยน้ำเสียงตื่นตระหนก ปลายสายเป็นเสียงของผู้หญิงคนหนึ่งที่กำลังร้องไห้ จนแทบขาดใจลูกของฉัน ลูกของฉันหายไปค่ะ เขาเพิ่งจะอายุขวบกว่าๆเอง ช่วยฉันด้วยนะคะ คุณตำรวจ ผู้ที่โทรเข้ามาคือคุณอรทัย อายุ สามสิบห้า ปี ซึ่งอาศัยอยู่ชั่วคราวที่หมู่ห้า ตำบลป่ากอดำ หลังจากแจ้งความทางโทรศัพท์แล้ว คุณอรทัยก็รีบเดินทางมาที่สถานีตำรวจด้วยตัวเองในสภาพที่สับสนอย่างหนัก ใบหน้าซีดเผือดและน้ำตาไหลไม่หยุด เธอให้การว่าเมื่อเช้าขณะที่กำลังจัดกองของเก่าอยู่บริเวณลานบ้าน ลูกชายของเธอชื่อน้องต้นกล้าอายุหนึ่งขวบสามเดือน ก็ยังคงเล่นอยู่ใกล้ๆ เธอหันหลังไปเพียงครู่เดียว เมื่อหันกลับมาก็ไม่พบลูกชายแล้ว ตอนแรกเธอคิดว่าลูกคงแค่คลานเข้าไปในสวน หรือเดินเล่นอยู่แถวๆนั้น แต่หลังจากค้นหาทั่วทั้งบ้าน ลานบ้าน สวนกาแฟ และบริเวณใกล้เคียงนานกว่าครึ่งชั่วโมง ก็ยังไม่พบร่องรอยของหนูน้อย เธอจึงรีบวิ่งมาแจ้งความกับตำรวจทันที สถานีตำรวจภูธรตำบลป่าก่อดำ จึงได้ส่งเจ้าหน้าที่ไปยังที่เกิดเหตุ เพื่อตรวจสอบโดยทันที พร้อมทั้งประสานงานกับฝ่ายปกครองและชาวบ้านในพื้นที่เพื่อช่วยกันค้นหา เสียงตามสายเพื่อตามหาเด็กหาย ได้ถูกประกาศออกไปในช่วงเช้าวันเดียวกัน ประกาศเด็กหาย เด็กชายอายุประมาณหนึ่งขวบสามเดือน ชื่อเล่นน้องต้นกล้า สวมเสื้อยืดสีฟ้า กางเกงขาสั้นสีขาว หายตัวไปจากบริเวณตำบลป่าก่อดำ เมื่อเวลาประมาณ เก้าโมงครึ่งของเช้าวันนี้ หากผู้ใดพบเห็นกรุณาแจ้งสถานีตำรวจที่ใกล้ที่สุด ข่าวการหายตัวไปของเด็กน้อยแพร่กระจายไปทั่วทั้งชุมชนอย่างรวดเร็ว ทำให้ทุกคนต่างตกตะลึง เด็กอายุเพียงขวบกว่าที่ยังพูดไม่ได้และเดินได้ไม่ไกลนัก จะหายตัวไปได้อย่างไรในเวลาเพียงไม่กี่นาทีต่อหน้าแม่ของตัวเอง เรื่องนี้ช่างเหลือเชื่อไม่มีใครคาดคิดว่าประกาศตามหาเด็กหาย ที่ดูเหมือนจะเป็นเพียงอุบัติเหตุอันน่าเศร้าในครอบครัว จะกลายเป็นจุดเริ่มต้นของคดีสะเทือนขวัญที่ทำให้คนทั้งจังหวัดเชียงรายต้องตกตะลึง เจ้าหน้าที่ตำรวจร่วมกับฝ่ายปกครองได้จัดทีมค้นหาขนาดเล็กขึ้นอย่างรวดเร็ว โดยแบ่งกำลังออกเป็นหลายทิศทาง กลุ่มหนึ่งเดินตามถนนดินแดงที่มุ่งหน้าไปยังทุ่งกาแฟด้านหลังบ้าน อีกกลุ่มหนึ่งลุยลงไปในบริเวณบ่อน้ำและคูคลองใกล้เคียง เสียงตะโกนเรียกชื่อ ต้นกล้าดังก้องไปทั่วท่ามกลางแสงแดดที่ร้อนระอุ ผสมกับเสียงร้องไห้ของผู้เป็นแม่ ทำให้บรรยากาศยิ่งทวีความตึงเครียด อรทัยแสดงท่าทีเหมือนแม่ที่หัวใจสลายอย่างที่สุด เธอวิ่งพลางเรียกชื่อลูกชายพลาง เสียงร้องของเธอแหลมบาดใจ ต้นกล้า ลูก ลูก อยู่ไหน ออกมาหาแม่เถอะลูก ทุกครั้งที่มีคนบอกว่าเห็นเงาใครหรือได้ยินเสียงเด็กร้องไห้ เธอก็จะรีบวิ่งไปดูทันทีแล้วก็ล้มทั้งยืน เมื่อพบว่าไม่ใช่ลูกของตัวเอง ร่างกายของเธอสั่นเทาหายใจหอบ หลายครั้งที่เธอหมดแรงจนต้องมีคนช่วยพยุงจึงจะลุกขึ้นยืนไหว ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ต่างรู้สึกสงสารจับใจ แม่ผู้ยากจนที่หาเลี้ยงชีพด้วยการเก็บของเก่ามาตลอดทั้งปี บัดนี้ต้องมาเผชิญกับชะตากรรมที่ลูกหายไปเป็นความทุกข์ที่ไม่อาจบรรยายเป็นคำพูดได้ ลุงเล็กพ่อของคุณอรไทยก็มาถึงที่เกิดเหตุตั้งแต่เนิ่นๆชายชราวัยเกือบเจ็ดสิบปี ผมขาวโพลนเกือบทั้งศีรษะ นั่งนิ่งอยู่ริมระเบียงบ้านใบหน้าเต็มไปด้วยความเหนื่อยล้าและกังวลใจ บางครั้งลุงเล็กก็พึมพำกับตัวเองว่าแกเพิ่งจะขวบกว่าๆจะเดินไปไหนได้ไกลเชียวโฮเอ๊ใครกันนะใจร้ายพรากแกไป การค้นหาดำเนินไปอย่างต่อเนื่องจนเกือบเที่ยงวันแต่ก็ยังไม่มีเบาะแสใดๆไม่มีรอยเท้าไม่มีเสียงร้องไห้ และไม่มีใครเห็นเด็กน้อยออกจากบริเวณบ้านเลยตำรวจได้ตรวจสอบรอบๆรั้วพุ่มไม้หรือแม้กระทั่งส่องดูในบ่อน้ำแต่ทุกอย่างก็ดูเป็นปกติในเวลานั้นหลายคนเริ่มตั้งข้อสันนิษฐานต่างๆนานา บางทีเด็กอาจจะคลานออกไปที่ถนนแล้วมีคนอุ้มไปหรืออาจจะตกลงไปในหลุมหรือซ่อนตัวอยู่ที่ไหนสักแห่งที่ยังไม่มีใครหาเจอ แต่ถ้าเป็นเช่นนั้นทำไมตั้งแต่เช้าจนถึงตอนนี้ถึงไม่มีใครในละแวกนั้นได้ ยินเสียงเด็กร้องไห้เลยข้อสันนิษฐานทั้งหมดถูกปัดตกไปอย่างรวดเร็วและเมื่อยิ่งหาคำตอบไม่ได้ความสิ้นหวังของผู้เป็นแม่ก็ยิ่งเพิ่มทวีคูณอรไทยกรีดร้องอย่างต่อเนื่องบางครั้งเธอก็ตบหน้าตัวเองปากก็พร่ำพูดซ้ำๆว่าเป็นเพราะฉันเป็นเพราะฉันทั้งหมดตำรวจต้องพาเธอเข้าไปพักผ่อนในบ้านพร้อมทั้งปลอบโยนครอบครัว ขณะเดียวกันตัวแทนทีมสืบสวนก็ได้แจ้งไปยังกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเพื่อขอสนับสนุนกำลังพลเพิ่มเติมเตรียมขยายพื้นที่การค้นหาหากจนถึงช่วงบ่ายยังไม่มีความคืบหน้าการค้นหาที่เต็มไปด้วยความสิ้นหวังและผู้เป็นแม่ที่แทบจะกลายเป็นบ้าเพราะความเจ็บปวดที่ลูกหายไปไม่มีใครรู้เลยว่าภายใต้ภาพลักษณ์ของผู้หญิงที่ฟูมฟายจนเป็นลมล้มพับไปหลายครั้งนั้นกำลังซ่อนความลับอันน่าสะพรึงกลัวเอาไว้ซึ่งในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้าตำรวจจะเป็นคนแรกที่สังเกตเห็นความผิดปกตินั้น การค้นหาดำเนินไปจนถึงเที่ยงวันโดยไม่มีผลใดๆอากาศทางภาคเหนือในช่วงกลางเดือนพฤศจิกายนนั้นร้อนจัดแผ่นดินแห้งผาก ไอความร้อนระอุขึ้นมาจนแสบผิว ผู้ที่เข้าร่วมการค้นหาเริ่มอ่อนล้าลงเรื่อยๆขณะที่บรรยากาศในลานบ้านของคุณอรไทยเนี่ยก็เต็มไปด้วยความวิตกกังวลเมื่อกองกำลังตำรวจสืบสวนจากกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงรายถูกส่งมาสนับสนุน พันตำรวจเอกอาทิตย์นายตำรวจสืบสวนผู้มากประสบการณ์คือผู้ที่เข้ามาบัญชาการโดยตรง เขาไม่ได้รีบร้อนสั่งให้ขยายพื้นที่การค้นหาแต่กลับค่อยๆสังเกตการบริเวณรอบๆบ้านหลังเล็กนั้นอย่างเงียบๆบ้านของคุณอรไทยตั้งอยู่ลึกเข้าไปในซอยดินแดงด้านหน้าเป็นลานกว้างที่เต็มไปด้วยกองของเก่าถังพลาสติกขวดเปล่ากระป๋องเบียร์ซึ่งเป็นร่องรอยของอาชีพที่ใช้หาเลี้ยงชีพในแต่ละวันด้านหลังเป็นสวนกาแฟที่รกทึบล้อมรอบด้วยตาข่ายเหล็กเก่าๆเมื่อมองจากหน้าบ้านเข้าไปเนี่ยทุกอย่างดูเหมือนจะไม่มีอะไรน่าสงสัยแต่สายตาของพันตำรวจเอกอาทิตย์เนี่ยกลับไปหยุดอยู่ที่บ่อน้ำเก่าๆบ่อหนึ่งซึ่งตั้งอยู่กลางลานบ้านห่างจากจุดที่คุณอรไทยมักจะคัดแยกของเก่าเพียงไม่กี่ก้าวบ่อน้ำนี้มีมานานแล้ว ขอบบ่อเกาะด้วยอิฐมอน รอบปากบ่อมีตะไคร่น้ำสีเขียวเกาะอยู่ บนปากบ่อมีฝาปูนทรงกลมขนาดใหญ่เกือบเท่า ถาดใบใหญ่ปิดทับไว้ มันเป็นฝาปิดชนิดที่ต้องใช้ผู้ใหญ่ที่แข็งแรง สองคนจึงจะยกขึ้นได้ พันตำรวจเอกอาทิตย์ขมวดคิ้วเล็กน้อยตั้งแต่เช้าจรดเที่ยง มีคนเดินวนเวียนอยู่ในลานบ้านแห่งนี้หลายสิบคนแต่ไม่มีใครสนใจบ่อน้ำนี้เลยอาจเป็นเพราะทุกคนคิดว่ามันถูกปิดสนิทเด็กคงไม่สามารถตกลงไปได้แต่ในสายงานสืบสวนพันตำรวจเอกอาทิตย์รู้ดีว่าสถานที่ที่ดูปลอดภัยที่สุดบางครั้งกลับเป็นที่ซ่อนความจริงเอาไว้ เขาเดินเข้าไปใกล้ชี้ไปที่ฝาบ่อแล้วถามว่าบ่อน้ำนี้ยังใช้งานอยู่ไหมครับ ลุงเล็ก พ่อของคุณอรทัย ซึ่งตอนนั้นกำลังนั่งพิงเสาระเบียงอยู่ตอบเสียงเบาว่า ยังใช้ครับคุณตำรวจแต่ช่วงนี้น้ำมันน้อยลงมากแล้วสงสัยจะใกล้แห้งแล้วล่ะพันตำรวจเอกอาทิตย์พยักหน้าแล้วเดินวนรอบปากบ่อหนึ่งรอบเขาสังเกตเห็นว่าฝาปูนถูกวางไว้อย่างเรียบร้อยดีบนพื้นผิวมีฝุ่นเกาะบางๆไม่มีร่องรอยของการถูกเคลื่อนย้ายเลยถ้าบ่อน้ำยังใช้งานอยู่จริงๆทำไมมันถึงได้ดูสะอาดและเงียบสงบเช่นนี้เขาโน้มตัวลงไปวางมือบนฝาปูนฝานั้นเย็นเฉียบราวกับเพิ่งถูกราดด้วยน้ำความรู้สึกผิดปกตินั้นทำให้สัญชาตญาณของนักสืบผู้ช่ำชองยิ่งตื่นตัวมากขึ้นพันตำรวจเอกอาทิตย์ไม่ได้รีบร้อนสั่งให้เปิดฝาบ่อแต่กลับถามย้ำอีกครั้งด้วยน้ำเสียงที่ทุ้มต่ำลงตั้งแต่เช้ามามีใครตรวจสอบในบ่อนี้แล้วหรือยังครับทุกคนเงียบแม้แต่อรทัยก็เงยหน้าขึ้นดวงตาแดงก่ำตอบทั้งเสียงสะอื้น ไม่มีหรอกค่ะคุณตำรวจฝาบ่อมันหนักมาก ลูกฉันจะตกลงไปได้ยังไงคำพูดนั้นฟังดูมีเหตุผล เด็กอายุเพียงขวบกว่าที่ยังเดินไม่แข็ง จะเปิดฝาปูนที่หนักหลายสิบกิโลกรัมได้อย่างไร แต่สำหรับนักสืบผู้มีประสบการณ์คำตอบที่ฟังดูมีเหตุผลที่สุดนี่แหละคือสิ่งที่น่าสงสัยที่สุด พันตำรวจเอกอาทิตย์ยืนขึ้นเต็มความสูงกวาดสายตามองไปทั่วที่เกิดเหตุอีกครั้ง ลานบ้านไม่มีร่องรอยการต่อสู้ไม่มีสิ่งของล้มแตกเสียหายประตูบ้านแง้มอยู่กองของเก่ายังคงถูกจัดวางอย่างเป็นระเบียบทุกอย่างดูสมบูรณ์แบบเกินไปเงียบสงบจนผิดปกติเขาหันไปพูดกับเจ้าหน้าที่อีกสองนายที่มาด้วยกันเบาๆว่าเตรียมไฟฉาย เราต้องตรวจสอบบ่อน้ำนี้บรรยากาศในลานบ้านเปลี่ยนไปทันที ชาวบ้านสองสามคนที่ยืนอยู่ใกล้ๆหยุดพูดคุย แล้วหันมามองด้วยสายตาที่กังวล อรทัยตัวสั่นและถอยหลังไปสองสามก้าวสองมือบีบเข้าหากันแน่น ฝาปูนยังคงนอนนิ่งอยู่กลางแดดเที่ยงเงียบสงัดราวกับกำลังปกปิดความลับบางอย่างเอาไว้ไม่มีใครรู้เลยว่าอีกเพียงไม่กี่นาทีข้างหน้าเมื่อฝาปูนนั้นถูกยกออกทุกสิ่งทุกอย่างจะเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงเขาให้สัญญาณตำรวจสองนายให้เข้ามาใกล้ทั้งสามคนร่วมกับลุงเล็กพ่อของคุณอรทัยช่วยกันดึงฝาปูนออกฝาที่หนักอึ้ง ส่งเสียงคลืดคลาดแห้งผากขณะที่ถูกเลื่อนออกเผยให้เห็นปากบ่อที่ลึกมืดและเย็นเยือกทันทีที่ฝาถูกยกขึ้นไอเย็นก็ลอยพวยพุ่งขึ้นมาปะปนกับกลิ่นอับชื้นจากใต้ดินพันตำรวจเอกอาทิตย์เปิดไฟฉายก้มลงไปส่องดู แสงไฟสาดลึกลงไปในบ่อ กระทบกับผิวน้ำสีดำสนิทที่นิ่งสงบเพียงวินาทีต่อมาทุกคนต่างนิ่งงันภายใต้แสงไฟฉายที่สั่นไหว มีวัตถุเล็กๆชิ้นหนึ่งลอยปริ่มอยู่บนผิวน้ำ เมื่อแสงส่องชัดขึ้นทุกคนก็เห็นว่าเป็นร่างเล็กๆที่สวมเสื้อยืดสีฟ้าและกางเกงขาสั้นสีขาวตรงตามที่ประกาศตามหาเด็กหายไม่ต้องสงสัยอีกต่อไปนั่นคือร่างของน้องต้นกล้าบรรยากาศเงียบสนิทลุงเล็กที่ยืนอยู่ด้านหลังทะลุตัวลงกับพื้นสองมือสั่นเทาเกาะขอบประตูไว้แน่นปากของเขาเปล่งเสียงออกมาได้ เพียงว่า โห หลานปู่ เสียงร้องนั้นขาดหายไปในลำคอ ชาวบ้านผู้หญิงบางคนร้องไห้ออกมา แม้แต่เจ้าหน้าที่ตำรวจที่อยู่ในเหตุการณ์ก็ต้องเบือนหน้าหนีไม่กล้ามองลงไปในบ่อนานนักอรทัย ผู้เป็นแม่ที่เมื่อครู่นี้ยังคงร้องไห้ฟูมฟายตามหาลูกชายตลอดทั้งเช้าบัดนี้กลับยืนนิ่งงันราวกับถูกสาปดวงตาของเธอหม่อลอยริมฝีปากสั่นระริกแล้วจู่ๆก็กรีดร้องออกมาอย่างสิ้นหวังไม่ไม่ใช่ลูกฉัน เป็นไปไม่ได้ เธอพุ่งตัวเข้าไปแต่ก็มีคนรั้งไว้ได้ทัน เธอดีดดิ้นกรีดร้องแล้วก็หมดสติไปในอ้อมแขนของเพื่อนบ้าน จากวินาทีนั้นเองที่เกิดเหตุตามหาเด็กหายได้กลายสภาพเป็นที่เกิดเหตุฆาตกรรมอย่างเป็นทางการเจ้าหน้าที่ได้ทำการปิดกั้นพื้นที่ทันทีทีมหนึ่งทำหน้าที่นำร่างของหนูน้อยขึ้นมาอีกทีมหนึ่งเริ่มเก็บหลักฐานในที่เกิดเหตุ ทุกขั้นตอนเป็นไปอย่างระมัดระวังและเงียบเชียบเมื่อร่างของเด็กน้อยถูกนำขึ้นมาห่อด้วยผ้าขาวทั้งชุมชนต่างพากันร่ำไห้พันตำรวจเอกอาทิตย์สังเกตร่างของหนูน้อยอย่างละเอียดเขาพบว่าตามร่างกายไม่มีบาดแผล เสื้อผ้ายังอยู่ในสภาพเรียบร้อยมีเพียงร่องรอยของการขาดอากาศหายใจจากการจมน้ำที่ชัดเจน เขาค่อยๆส่ายหน้าเด็กคนนี้ไม่ได้ตกลงไปเองอย่างแน่นอนฝาบ่อหนักเกินไป ขอบบ่อก็สูงเกือบถึงอกของผู้ใหญ่ เด็กอายุขวบกว่าที่ยังพูดไม่ได้ วิ่งไม่ได้ จะเปิดฝาแล้วตกลงไปเองได้อย่างไร ปัจจัยทั้งหมดชี้ไปยังข้อสรุปที่น่าขนลุกเพียงข้อเดียว มีคนนำเด็กลงไปในบ่อแล้วปิดฝาทับคำพูดนั้นพันตำรวจเอกอาทิตย์ยังไม่ได้เอ่ยออกมาแต่ในแววตาของเขาทุกคนต่างเข้าใจดีบ่อน้ำที่เคยเป็นแหล่งน้ำหล่อเลี้ยงครอบครัวที่ยากจน บัดนี้กลับกลายเป็นสุสานของเด็กน้อยผู้บริสุทธิ์ และในขณะที่ทุกคนต่างเจ็บปวดกับภาพที่เห็นมีเพียงคนเดียวผู้เป็นแม่ที่นอนสลบไสใบหน้าที่ยังคงเปรอะเปื้อนคราบน้ำตา ไม่มีใครรู้เลยว่าภายใต้ความโศกเศร้านั้นคือความจริงที่น่าสะพรึงกันวาดกว่าสิ่งใด แต่จากสิ่งที่เพิ่งค้นพบการสืบสวนก็ได้เริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการแล้วทันทีที่ร่างของหนูน้อยถูกนำขึ้นมาทีมสืบสวนเฉพาะกิจก็ถูกจัดตั้งขึ้นทันทีบริเวณลานบ้านของคุณอรทัยถูกปิดกั้นอย่างเข้มงวดเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเริ่มทำการตรวจสอบที่เกิดเหตุและชันสูตรพลิกศพตามขั้นตอนบรรยากาศในขณะนั้นหนักอึ้งมีเพียงเสียงชัตเตอร์กล้องที่ดังเป็นระยะและเสียงฝีเท้าที่เดินอย่างแผ่วเบาของเจ้าหน้าที่สืบสวนทุกคนเข้าใจดีว่านับจากนี้ไปเรื่องนี้ไม่ใช่แค่การหายตัวไปอีกแล้วแต่เป็นคดีฆาตกรรมและฆาตกรอาจจะกำลังยืนปาปนออยู่ในกลุ่มญาติพี่น้องของเด็กน้อยนั่นเองผลการชันสูตรเบื้องต้นออกมาในช่วงบ่ายวันเดียวกันเหยื่อเสียชีวิตจากการขาดอากาศ หายใจจากการจมน้ำ เวลาเสียชีวิตคาดว่าอยู่ระหว่าง สี่ถึงห้า ชั่วโมงก่อนที่จะถูกพบบนร่างกายไม่มีร่องรอยการถูกทำร้ายจากภายนอกไม่มีรอยขีดข่วนไม่มีรอยฟกช้ำไม่มีร่องรอยการถูกมัดการถูกตีหรือการต่อสู้ขัดขืน กล่าวอีกนัยหนึ่งคือน้องต้นกล้าไม่ได้ถูกทำร้ายหรือยื้อยุดฉุดกระชากก่อนที่จะตกลงไปในบ่อข้อมูลนี้ทำให้ทีมสืบสวนทั้งหมดเงียบไปเพราะหากนี่เป็นการฆาตกรรมฆาตกรจะต้องลงมืออย่างเลือดเย็นและรวดเร็วจนเด็กน้อยไม่ทันได้ขัดขืนจากนั้นทีมพิสูจน์หลักฐานได้ตรวจสอบบริเวณรอบปากบ่อและทั่วทั้งลานบ้านอย่างละเอียด พวกเขาไม่พบรอยเท้าแปลกปลอมไม่มีร่องรอยการบุกรุก ไม่มีข้าวของเครื่องใช้ใดๆถูกรื้อค้น กองของเก่ายังคงถูกจัดวางอย่างเป็นระเบียบเหมือนเมื่อตอนเช้า พันตำรวจเอกอาทิตย์เนี่ย ยืนครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วเดินกลับไปที่ฝาปูนเขาลองใช้มือยกดู มันหนักมากจนต้องใช้สองมือและเอียงตัวช่วยจึงจะขยับได้เพียงเล็กน้อยเด็กอายุขวบกว่าที่ร่างกายยังอ่อนแอไม่มีทางที่จะเปิดฝาบ่อนี้ได้เอง และยิ่งเป็นไปไม่ได้ที่จะปีนขึ้นไปบนขอบบ่อที่สูงเกือบหนึ่งเมตรเพื่อตกลงไปเองข้อมูลทั้งหมดไม่สอดคล้องกับสมมติฐานเรื่องอุบัติเหตุและรายละเอียดนี้เองที่ทำให้พันตำรวจเอกอาทิตย์มั่นใจว่านี่ไม่ใช่อุบัติเหตุตกบ่อน้ำแต่เป็นคดีฆาตกรรมจากข้อสันนิษฐานดังกล่าวเขาสั่งให้เก็บตัวอย่างน้ำในบ่อ ตรวจสอบลายนิ้วมือบนฝาปูนและสอบสวนทุกคนที่อยู่ในบ้านเมื่อเช้านั้นทันที รายชื่อผู้ต้องสงสัยถูกจำกัดวงลงอย่างรวดเร็วเหลือเพียงสามคน คือ หนึ่ง คุณอรทัยแม่ของเด็ก สอง ลุงเล็กตาของเด็ก และ สาม ลูกอีกสองคนของคุณอรทัย ซึ่งไปโรงเรียนตั้งแต่เช้าไม่มีคนแปลกหน้าเข้าออกไม่มีใครได้ยินเสียงกรีดร้องหรือเสียงผิดปกติใดๆแล้วใครกันล่ะที่เปิดฝาบ่อน้ำคำถามนี้ลอยคว้างอยู่ในอากาศทำให้ทุกคนรู้สึกหวาดหวั่น พันตำรวจเอกอาทิตย์สั่งให้บันทึกคำให้การเบื้องต้นทั้งหมดอีกครั้ง ทั้งลุงเล็กและเพื่อนบ้านต่างยืนยันว่าตลอดช่วงเช้าพวกเขาเห็นเพียงคุณอรทัยกำลังจัดกองของเก่าและน้องต้นกล้าเล่นอยู่แถวลานบ้านจากนั้นก็หายตัวไปอย่างกระทันหันไม่มีใครแปลกหน้าปรากฏตัวทุกอย่างดูเหมือนจะชี้ไปยังความจริงเพียงข้อเดียว หากมีฆาตกรจริง คนคนนั้นก็คือคนที่อยู่ในบ้านนี่เอง เมื่อความมืดมาเยือนตำบลป่าก่อดำ แสงไฟจากในบ้านส่องสว่างออกมายังลานเล็ก ฉายให้เห็นบ่อน้ำเก่าที่บัดนี้ถูกปิด ผนึกด้วยเทปของเจ้าหน้าที่ บ่อน้ำที่ตลอดหลายปีที่ผ่านมาเป็นเพียงแหล่งน้ำใช้สอย บัดนี้ได้กลายเป็นศูนย์กลางของคดีทั้งหมด ไม่มีใครพูดออกมาเป็นคำพูด แต่ในแววตาของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่อยู่ในที่เกิดเหตุ ต่างก็เริ่มมีความคิดอันน่าหวาดกลัวผุดขึ้นมา หากฝาบ่อน้ำนั้นมีเพียงผู้ใหญ่เท่านั้นที่ยกไหว ฆาตกรก็อาจจะเป็นญาติสนิทของเด็กน้อยนั่นเอง หลังจากที่เกิดเหตุถูกปิดกั้น ทีมสืบสวนก็เริ่มเข้าสู่ขั้นตอนการสอบสวนความสัมพันธ์ภายในครอบครัว พันตำรวจเอกอาทิตย์เข้าใจดีว่าฆาตกรอาจจะไม่ได้อยู่ที่ไหนไกล แต่อาจจะซ่อนตัวอยู่ในบ้านหลังเล็กๆหลังนี้เอง ตลอดช่วงบ่ายเนี่ยเขาและทีมสืบสวนได้ทำการสอบปากคำบุคคลที่ใกล้ชิดกับน้องต้นกล้ามากที่สุด และจากคำให้การที่ดูเหมือนจะไม่เกี่ยวข้องกันนี้เอง ภาพอันมืดมนก็ค่อยๆปรากฏขึ้น ลุงเล็ก ชายชราวัยเกือบเจ็ดสิบปี ใบหน้ากร้านแดด สองมือหยาบกระด้างของชาวสวน เมื่อถูกเชิญมาให้ปากคำ เขายังคงอยู่ในอาการตกใจ น้ำเสียงสั่นเทา เขาพูดว่าผมอ ผมไม่คิดเลยว่าเรื่องมันจะกลายเป็นแบบนี้ อรไทยลูกสาวผมมันลำบากมามาก ตั้งแต่เล็กจนโต ก็รู้แต่เรื่อง ดูแลสามี ดูแลลูก ตามคำบอกเล่าของเขา หลังจากที่อรไทยคลอดน้องต้นกล้า เธอก็เริ่มมีอาการแปลกๆ พูดน้อยลง ชอบนั่งอยู่คนเดียว บางครั้งอุ้มลูกอยู่ดีๆ ก็ร้องไห้ออกมาโดยไม่มีเหตุผล ตอนแรกลุงเล็กคิดว่าเป็นเพียงอาการอ่อนเพลียหลังคลอด แต่ยิ่งนานวันอาการก็ยิ่งรุนแรงขึ้น หลายคืนที่มันไม่ยอมนอน มันบอกผมว่าได้ยินเสียงลูกร้องไห้ ทั้งๆที่หลานก็นอนหลับอยู่ ผมกลัวมากเลย พามันไปหาหมอที่โรงพยาบาลจิตเวชในจังหวัด หมอบอกว่ามันเป็นโรคซึมเศร้าหลังคลอดตามประวัติการรักษาที่คุณลุงยังเก็บไว้ อรไทยเนี่ยเคยได้รับยาและให้รักษาตัวอยู่ที่บ้านในช่วงเวลานั้น น้องต้นกล้าส่วนใหญ่จะอยู่ในการดูแลของตาและยาย เพราะอรไทยมักจะอยู่ในสภาวะที่ไม่คงที่ เมื่อประมาณ สองถึงสาม เดือนก่อน เห็นว่าอาการมันดีขึ้นแล้ว ผมเลยให้หลานกลับไปอยู่กับแม่ ไม่นึกเลยว่าเสียงของลุงเล็กขาดหายไป คำพูดที่ยังไม่จบประโยคนั้นเต็มไปด้วยความรู้สึกผิด ข้อมูลนี้ถูกบันทึกเป็นรายละเอียดสำคัญชิ้นแรกทันที ผู้เป็นแม่คุณอรไทย มีประวัติป่วยเป็นโรคซึมเศร้าหลังคลอด ช่วงค่ำวันเดียวกัน พรชัยสามีของคุณอรไทย ถูกเชิญตัวมาให้ปากคำที่สถานีตำรวจภูธรจังหวัดเชียงราย เขาเป็นชายวัยกลางคน ทำอาชีพช่างปูน รูปร่างผอมบาง ผิวคล้ำแดด เมื่อนั่งอยู่ต่อหน้าพนักงานสอบสวน แววตาของเขาดูเหนื่อยล้าและหลบเลี่ยง เมื่อถูกถามเกี่ยวกับความสัมพันธ์ในครอบครัว เขาตอบช้าๆ เราแต่งงานกันมาได้สิบกว่าปีแล้ว มีลูกด้วยกันสามคน ช่วงหลังๆมานี้ ผมกับภรรยาไม่ค่อยลงรอยกันเท่าไหร่ เขาพูดน้อยลง ขี้หงุดหงิดง่าย บางทีก็นั่งเงียบเป็นชั่วโมง ใครพูดอะไรด้วยก็ไม่ตอบ เขายืนยันว่าภรรยาของเขากำลังรักษาอาการซึมเศร้า แต่แล้วเขาก็เปิดเผยความลับอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้ทีมสืบสวนทั้งทีมต้องตกตะลึง จริงๆแล้วน้องต้นกล้าไม่ใช่ลูกแท้ๆของผม ห้องสอบสวนเงียบกริบ ภรรยาถอนหายใจยาว และพูดต่อว่า เมื่อประมาณสองปีก่อน ตอนที่ผมไปทำงานไกลบ้าน ภรรยาผมเขาเผลอใจไปกับผู้ชายอีกคนที่เป็นคนรับซื้อของเก่าเหมือนกัน ตอนหลังเขาท้องขึ้นมา ผมก็รู้ แต่ก็ต้องยอมเงียบไป คิดซะว่าเพื่อรักษาครอบครัวเอาไว้ รักษาลูกๆ รักษาหน้าตา ผมก็เลยยอมรับน้องต้นกล้าเป็นลูก ใครถามก็บอกว่าเป็นลูกผม เสียงของเขาเริ่มสั่นเครือ ผมคิดว่าเขาจะใช้ชีวิตต่อไปได้ดี ไม่นึกเลยว่าสุดท้ายมันจะกลายเป็นแบบนี้ ข้อมูลจากคำให้การของลุงเล็กและพรชัยได้กลายเป็นปมสำคัญ สองอย่างคือ หนึ่ง แม่มีอาการป่วยทางจิตจากภาวะซึมเศร้าอย่างรุนแรง และ สอง เด็กน้อยไม่ใช่ลูกแท้ๆของสามี รายละเอียดสองอย่างนี้ดูเหมือนจะไม่เกี่ยวข้องกัน แต่ในสายตาของนักสืบผู้มากประสบการณ์ มันเปรียบเสมือนจิ๊กซอว์สองชิ้นที่เผยให้เห็นถึงแรงจูงใจที่ซ่อนอยู่ พันตำรวจเอกอาทิตย์วิเคราะห์กับทีมสืบสวนว่า แม่ที่มีความผิดปกติทางจิตใจ บวกกับแรงกดดันทางเศรษฐกิจ และความรู้สึกผิดบาปในใจ นั่นคือส่วนผสมที่อันตรายอย่างยิ่ง ถ้ามีอะไรเกิดขึ้น ก็มีความเป็นไปได้สูงที่จะระเบิดออกมาในชั่ววูบ อย่างไรก็ตาม เขายังไม่ได้รีบร้อนสรุปในวงการสืบสวน ความรู้สึกและข้อสันนิษฐานไม่สามารถใช้แทนหลักฐานได้ ดังนั้นเขาจึงสั่งให้รวบรวมประวัติการรักษา ข้อความ และบันทึกการใช้โทรศัพท์ทั้งหมดของคุณอรทัย พร้อมทั้งให้ตรวจสอบลายนิ้วมือบนฝาบ่อเพิ่มเติมเพื่อหาหลักฐานที่แน่ชัด ขณะเดียวกันที่สถานีตำรวจตำบล อรทัยยังคงอยู่ในอาการตื่นตระหนกหลังจากถูกนำตัวมาจากที่เกิดเหตุ เธอแทบจะไม่ยอมพูดอะไรเลย เอาแต่พร่ำพูดซ้ำๆว่า ลูกฉันตายแล้ว ลูกฉันตายแล้ว เจ้าหน้าที่สืบสวนพยายามปลอบให้เธอดื่มน้ำและพักผ่อน แต่สายตาของเธอกลับเหม่อลอย บางครั้งก็ร้องไห้ บางครั้งก็หัวเราะ บางครั้งก็นั่งจ้องมองไปยังความว่างเปล่า พันตำรวจเอกอาทิตย์เข้าใจดีว่าหากต้องการคลี่คลายคดีนี้จะต้องใช้จิตวิทยา ไม่ใช่การซักไซ้บีบคั้น เขาพูดกับลูกน้องเบาๆว่า อย่าเพิ่งรีบร้อน คนคนนี้กำลังเจ็บปวดอย่างลึกซึ้ง แต่ภายในใจกลับซ่อนบางสิ่งบางอย่างเอาไว้ ปล่อยให้เธอได้เปิดปากด้วยตัวเอง เมื่อค่ำคืนมาเยือน ทีมสืบสวนทั้งหมดยังคงทำงานอย่างไม่หยุดพัก เอกสารต่างๆถูกกางเต็มโต๊ะ ทั้งภาพจากที่เกิดเหตุ รายงานการชันสูตร ผลการตรวจสอบลายนิ้วมือเบื้องต้น ทุกอย่างล้วนชี้ไปในทิศทางเดียวกัน ผู้เป็นแม่คือคนเดียวที่มีเงื่อนไขมีเวลา และมีความสามารถที่จะเข้าถึงตัวเด็กได้ในเช้าวันนั้น แต่คำถามยังคงค้างคาอยู่ ทำไม ทำไมแม่ที่เคยอุ้มชูเลี้ยงดูลูกมาทุกมื้อนมถึงได้ลงมือทำสิ่งที่โหดร้ายเช่นนี้ได้เป็นเพราะอาการป่วยความสิ้นหวังหรือเพราะความกลัวว่าความลับจะถูกเปิดโปงพันตำรวจเอกอาทิตย์หลับตาลงแล้วถอนหายใจยาวเขารู้ว่าคำตอบเดียวอยู่ที่ผู้หญิงที่กำลังนั่งเงียบอยู่ในห้องสอบสวนข้างๆนั่นเองและในวันพรุ่งนี้เขาจะก้าวเข้าไปเผชิญหน้ากับการสนทนานั้นด้วยตัวเอง การต่อสู้ทางความคิดระหว่างเหตุผลและมโนธรรมระหว่างอาชญากรรมและความจริงเช้าวันรุ่งขึ้นที่กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงราย อรทัยถูกเชิญตัวมาสอบปากคำอีกครั้ง หญิงสาวนั่งก้มหน้าสองมือประสานกันแน่น แววตาเลื่อนลอยตรงหน้าเธอคือพันตำรวจเอกอาทิตย์ นายตำรวจสืบสวนผู้ติดตามคดีนี้มาตั้งแต่ต้นบรรยากาศในห้องเงียบสงบไม่มีเสียงตวาดไม่มีแรงกดดันมีเพียงน้ำเสียงที่นุ่มนวลของชายผู้ผ่านประสบการณ์มาอย่างโชกโชน คุณอรทัย เราเข้าใจดีว่าการสูญเสียลูกเป็นความเจ็บปวดที่ไม่มีใครทนได้แต่ตอนนี้มีเพียงคุณเท่านั้นที่จะช่วยเราค้นหาความจริงได้ได้โปรดพูดความจริงออกมาเพื่อดวงวิญญาณของลูกชาย คุณเถอะครับ อรทัยยังคงเงียบ ไหล่ของเธอสั่นเทา แสงจากหน้าต่างสาดส่องลงบนใบหน้าที่ซีดเซียวและซูบตอบของหญิงผู้ตรากตรำนับตั้งแต่คืนที่พบศพเธอกินไม่ได้นอนไม่หลับดวงตาบวมแดงจากการร้องไห้พันตำรวจเอกอาทิตย์ไม่ได้ซักไซ เขารู้ดีว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ได้ต้องการแรงกดดันแต่ต้องการความเข้าอกเข้าใจเขาค่อยๆเปิดแฟ้มคดีน้ำเสียงสงบนิ่งผมรู้ว่าคุณลำบากมามากแค่ไหน ต้องเลี้ยงลูกสามคนตามลำพังสามีก็ไปทำงานไกลแถมยังต้องต่อสู้กับอาการป่วยไม่มีใครอยากผลักไสตัวเองไปถึงทางตันหรอกครับแต่เช้าวันนั้น มันมีอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณควบคุมตัวเองไม่ได้ใช่ไหมครับเธอเงยหน้าขึ้นแววตาฉายแววหวาดระแวงอยู่ครู่หนึ่ง แล้วก็ก้มหน้าลงอีกครั้ง ไม่มีคำตอบมีเพียงหยดน้ำตาที่ร่วงหล่นลงบนโต๊ะ พันตำรวจเอกอาทิตย์ไม่ได้ขัดจังหวะเขาเพียงแค่เลื่อนภาพถ่ายจากที่เกิดเหตุไปตรงหน้าเธอภาพฝาบ่อน้ำและรอยนิ้วมือที่ปรากฏเด่นชัดคุณเห็นไหมครับนอกจากลายนิ้วมือของคุณแล้วเราไม่พบรอยของใครคนอื่นเลยไม่มีคนแปลกหน้าเข้ามาในบ้าน คุณพอจะช่วยอธิบายให้เราเข้าใจได้ไหมครับว่าทำไมถึงเป็นเช่นนั้น อรทัยมองภาพถ่ายริมฝีปากสั่นระริกสองมือประสานกันแน่นจนข้อนิ้วซีดขาวแล้วเธอก็พูดออกมาเบาๆราวกับกระซิบกับตัวเอง ฉันจำอะไรไม่ได้เลยฉันจำได้แค่ว่าลูกร้องไห้ ร้องไห้ตลอดทั้งเช้าพันตำรวจเอกอาทิตย์พยักหน้าน้ำเสียงของเขาทุ้มต่ำลงแต่ยังคงความนุ่มนวลคุณจำไม่ได้หรือว่าไม่กล้าที่จะจำกันแน่ครับคำถามนั้นราวกับแทงเข้าไปในส่วนที่ลึกที่สุดในใจของผู้เป็นแม่ อรทัยปล่อยโฮออกมาก้มหน้าลงกับโต๊ะ ร่างกายสั่นสะท้าน พันตำรวจเอกอาทิตย์ยังคงนั่งนิ่งตลอดระยะเวลากว่า ยี่สิบ ปี ในอาชีพนี้เขารู้ดีว่าเมื่อน้ำตาได้หลั่งไหลออกมา นั่นคือเวลาที่มโนธรรมได้เริ่มทำงานอรทัยร้องไห้ไปพลางพูดไปพลางอย่างติดขัดฉันรักลูกของฉันมากฉันไม่เคยอยากให้เขาจากไปเลยแต่ช่วงนั้นฉันเหนื่อยมากในหัวมันอื้อไปหมดฉันได้ยินเหมือนมีคนพูดอยู่ในหัวบอกว่าฉันไม่สมควรเป็นแม่บอกว่าลูกเป็นภาระเสียงของเธอขาดห้วงเป็นระยะไร สลับกับเสียงสะอื้น ฉันแค่อยากจะสงบสักพักฉันกลัวที่จะได้ยินเสียงเขาร้องไห้ฉันกลัวสายตาของสามีที่มองมาที่ฉันฉันแค่อยากจะเงียบๆเท่านั้นเองพันตำรวจเอกอาทิตย์นั่งฟังอย่างเงียบสงบเขารู้ว่าเธอกำลังก้าวข้ามเส้นแบ่งระหว่างความจริงกับอาชญากรรมระหว่างความเป็นมนุษย์กับอาการป่วยที่กัดกินจิตใจของเธอหลังจากผ่านไปเกือบชั่วโมงพันตำรวจเอกอาทิตย์จึงค่อยๆพูดขึ้นว่าคุณอรทัยถึงแม้คุณอาจจะไม่ได้ตั้งใจแต่ก็มีเรื่องบางอย่างเกิดขึ้นกับน้องต้นกล้าความจริงนั้นมีเพียงคุณที่รู้ได้โปรดพูดมันออกมาเถอะครับเพื่อลูกของคุณ หญิงสาวเงยหน้าขึ้น ดวงตาชุ่มโชกไปด้วยน้ำตา เธอมองตรงมาที่เขา ริมฝีปากสั่นระริกราวกับต้องการจะพูดอะไรบางอย่างแต่ก็ยังไว้ สองมือของเธอบีบเข้าหากันแน่นแล้วจู่ๆก็หลุดเสียงสะอื้นออกมาอย่างสุดกลั้นฉันฉันทนไม่ไหวอีกต่อไปแล้ว เธอก้มหน้าฟุบลงกับโต๊ะน้ำตาทะลักออกมาเสียงร่ำไห้ดังระงมราวกับเขื่อนที่พังทลายพันตำรวจเอกอาทิตย์ไม่ได้พูดอะไรต่อเขาให้สัญญาณหยุดการบันทึกเสียงเพื่อให้หญิงสาวได้สงบสติอารมณ์ในชั่วขณะนั้นเองกำแพงแห่งความเงียบที่ล้อมรอบอรทัยได้พังทลายลง ไม่มีการต่อต้านอีกต่อไปไม่มีคำตอบที่หลบเลี่ยงอีกแล้วมีเพียงผู้เป็นแม่ที่กำลังทุรนทุรายในความเจ็บปวดและสำนึกผิดที่แม้แต่ตัวเองก็ยังไม่กล้าเผชิญหน้า เมื่อการสอบปากคำสิ้นสุดลงพันตำรวจเอกอาทิตย์ค่อยๆปิดแฟ้มคดี เขามองหญิงสาวที่กำลังก้มหน้าร้องไห้ด้วยน้ำเสียงที่เศร้าสร้อย คุณอรทัยความจริงแม้จะเจ็บปวดเพียงใดก็ต้องถูกพูดออกมา วันนี้ผมเชื่อว่าคุณจะมีความกล้าหาญพอที่จะทำสิ่งนั้นเขาลุกขึ้นเดินออกจากห้อง ประตูค่อยๆปิดลง ทิ้งไว้เพียงความเงียบงัน และเสียงร้องไห้สะอึกสะอื้นของผู้เป็นแม่ กำแพงสุดท้ายได้พังทลายลงแล้วและในวันรุ่งขึ้น ระหว่างการสอบปากคำครั้งต่อไป อรทัยจะยอมเปิดปากเล่าความจริงทั้งหมดเช้าวันต่อมาห้องสอบสวนถูกเปิดขึ้นอีกครั้ง บรรยากาศหนักอึ้งจนได้ยินเสียงเข็มนาฬิกาเดินบนผนังชัดเจน หญิงสาวที่นั่งอยู่ตรงกลางห้องคืออรทัย ร่างกายเธอสูบผอมลง ดวงตาคล้ำลึกจากการอดนอน ข้างๆมีแก้วน้ำอุ่นวางอยู่ แต่เธอไม่ได้แตะต้องมันเลยตรงหน้าเธอคือพันตำรวจเอกอาทิตย์ยังคงด้วยแววตาที่สุขุมน้ำเสียงที่ทุ้มต่ำและเยือกเย็นเหมือนเมื่อวานเขามองเธออยู่นาน แล้วจึงค่อยๆเอ่ยขึ้น คุณอรทัย เมื่อวานคุณบอกว่า คุณทนไม่ไหวอีกต่อไปแล้ว วันนี้ผมอยากจะฟังเรื่องราวที่เหลือ ไม่ใช่เพื่อตัดสินโทษ แต่เพื่อให้ลูกชายของคุณได้ไปสู่สุคติ ได้โปรดเล่าทุกอย่างออกมาเถอะครับ หญิงสาวก้มหน้าลง สองมือที่สั่นเทาประสานกันบนโต๊ะ ผ่านไปครู่ใหญ่ เธอจึงเริ่มพูดด้วยน้ำเสียงที่แผ่วเบาแต่ชัดเจนทุกถ้อยคำ เช้าวันนั้น ฉันตื่นแต่เช้า ลูกคนโตไปโรงเรียน ส่วนคนเล็กก็เล่นอยู่หน้าบ้าน ฉันกำลังยุ่งอยู่กับการจัดกองของเกาะ หัวมันหมุนไปหมด หลายคืนแล้วที่ฉันนอนไม่หลับตลอดเวลา ได้ยินเหมือนมีเสียง ใครบางคนพูดอยู่ในหัวบอกว่าฉันเป็นภาระเป็นแม่ที่แย่ อรทัยหยุดพูด สองมือบีบขอบโต๊ะแน่น เสียงเริ่มสั่น ลูกชายฉัน เขาร้องไห้ไม่หยุด เรียกแต่แม่แม่ตลอดเวลา ฉันรักเขามากนะ แต่ยิ่งได้ยินเสียงเขาร้อง ในหัวมันก็ยิ่งปวด ฉันไม่รู้ว่าตอนนั้นฉันคิดอะไรอยู่ ฉันเห็นทุกอย่างมันมืดไปหมด แล้วก็มีเสียงดังขึ้นมาในหัวว่า จบมันซะ ทั้งเขาและเราจะได้สงบสุข คำพูดนั้นทำให้ทั้งห้องเงียบกริบ ไม่มีใครพูดแทรก พันตำรวจเอกอาทิตย์ เพียงแค่พยักหน้า